เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ไม่อาจหยุดยั้งได้ ผู้สื่อข่าวหลายคนถามคำถามเดียวกันกับโฉกวนอี้ ปูฉานเฟิง รองเจ้าสำนักกระบี่พาจันทา รับอุปกรณ์ขยายเสียงผลึกวิเศษมาจากเพิงไห่ทันที วุบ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  หน้าจอภาพมายาหลายสิบภาพปรากฏขึ้นที่เบื้องหลังของมัน ทั้งหมดกำลังฉายภาพกระบี่บินที่กำลังเหินทะยานอยู่บนท้องฟ้า หากมองดูให้ดีจะพบว่ากระบี่บินสีขาวราบเรียบเหล่านี้กลับมีรูปร่างเป็นทรงกระบอก คล้ายหลอดยาวที่ส่องสว่างด้วยแสงสีเขียว เลือเรืองแห่งอนาคต มีดวงตาผลึกสีดวงกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอบนตัวกระบี่ กระบี่แต่ละเล่มปราศจากคมไม่มีปลายแหลมดูไปคล้ายกระสวยบินขนาดเล็กที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองมากกว่าจะเป็นกระบี่บิน จากในภาพจะเห็นได้ว่ากระบี่บินเหล่านี้กำลังโบยบินไปทั่วดินแดนทุ่งร้างใหญ่ เคลื่อนเข้าใกล้เมือง เหมืองแร่ ค่ายทหาร และฐานปฏิบัติการภาคสนามหลายแห่งเข้าไปทุกขณะ ปูฉานเฟิง แย้มยิ้มอย่างเฉิดฉัน กล่าวว่า สหายนักข่าวและสหายจากวงการการเงินที่รักทุกท่าน ทุกคนอาจประหลาดใจที่เห็นข้าอยู่ที่นี่ อันที่จริงข้าเองก็มาเพื่อเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรเช่นกัน เครื่องตรวจจับสัตว์อสูรเป็นอาวุธวิเศษที่แปลกใหม่และไม่เหมือนใคร แน่นอนว่ารูปแบบการขายย่อมไม่อาจใช้เส้นทางปกติทั่วไปได้ ด้วยความร่วมมือในเชิงลึกระหว่างสำนักกระบี่พาจันทาและสำนักขุนเขาทะเล เครื่องตรวจจับสัตว์อสูรจะขายบนเครือข่ายวิญญาณและจัดส่งโดยกระบี่บิน ทุกท่านโปรดดูที่นี่ ภาพบนหน้าจอภาพมายาเปลี่ยนไปเห็นผู้ซื้อที่ดูดาดดื่นธรรมดาผู้หนึ่งกำลังเข้าเยี่ยมชมหน้าเพจของเครื่องตรวจจับสัตว์อสูร เชื่อว่าในช่วงหลายวันมานี้พวกท่านส่วนใหญ่คงได้ชมดูโฆษณา สิบ วันในเทือกเขาอสูรและเคยลงชื่อเข้าใช้ที่หน้าเพจเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรกันมาบ้างแล้ว ในตอนเที่ยงของวันนี้เราได้เพิ่มระบบซื้อขายออนไลน์ลงในหน้าเพจอย่างเป็นทางการ ขอเพียงส่งกระแสความคิดเข้าไปในระบบจะสามารถสั่งซื้อเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรได้อย่างง่ายดาย ในภาพที่กำลังฉายเห็นผู้ซื้อธรรมดาผู้นั้นพึมพำกับตัวเอง เครื่องตรวจจับสัตว์อสูรฟังดูน่าสนใจไม่เลว ราคาก็ไม่แพงมากนัก ในกรณีฉุกเฉินอาจสามารถช่วยชีวิตข้าได้ ใหญ่ไม่ลองซื้อมาดูสักอัน แต่ข้าทำงานอยู่ในเมืองที่ห่างไกลความเจริญ ละแวกนี้ไม่มีเมืองหรือร้านขายอาวุธวิเศษใหญ่ๆแม้แต่แห่งเดียว ต่อให้สามารถสั่งสินค้าให้มาส่งได้ แต่การจัดส่งราชายิ่ง มีหนำซ้ำค่าจัดส่งอย่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า อืม ในหน้าเพจนี้สามารถสั่งซื้อได้โดยตรงไม่เสียค่าจัดส่ง ทั้งยังรับประกันว่าจะส่งถึงภายในหนึ่งวัน จะเป็นไปได้อย่างไร ผู้ซื้อทางหนึ่งบ่นพึมพำอีกทางหนึ่งก็ป้อนคำสั่งบนแป้นพิมพ์เสมือนอย่างรวดเร็วทำการสั่งซื้อโดยตรงบนหน้าเพจของเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรจากนั้นหน้าจอเปลี่ยนเป็นศูนย์การขนส่งขนาดใหญ่ในพริบตาเห็นลูกศิษย์ในชุดเครื่องแบบของสำนักกระบี่พาจันทราจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังสารวนกับงานตรงหน้าบางกำลังจัดการกับคำสั่งซื้อจำนวนมากที่ส่งผ่านมาทางสมองกลผลึกวิเศษบางกำลังเปิดช่องเก็บสินค้าที่ส่วนท้ายของกระบี่บินใส่เครื่องตรวจจับสัตว์อสูรเข้าไปข้างในอย่างระมัดระวังและเพื่อปรับให้เข้ากับช่องเก็บของขนาดเล็กภายในกระบี่บินรูปแบบบรรจุภัณฑ์ด้านนอกของเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรรุ่นเริ่มต้นสำหรับมือใหม่ได้รับการออกแบบใหม่ด้วยรูปทรงกระบอกที่เรียบง่ายซึ่งเป็นไปตามแนวคิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กระบี่บินหนึ่งเล่มสามารถพกพาเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรได้นับสิบเครื่องถัดจากห้องบรรจุสินค้ามีห้องขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งเต็มไปด้วยหน้าจอภาพมายานับพันที่ล้อมอยู่โดยรอบ เซียนกระบี่หลายร้อยคนของสำนักกระบี่พาจันทากำลังควบคุมบังคับการกระบี่นับร้อยอย่างตั้งใจ วุบวุบวุบภายใต้การควบคุมระยะไกลกระบี่บินทรงกระบอกหลายร้อยเล่มทะยานขึ้นไปในอากาศเปล่งรัศมีลี้ลับเจ็ดสีทิ้งไว้เบื้องหลังพุ่งหายไปอย่างรวดเร็วในกลุ่มเมฆภาพเปลี่ยนไปอีกครั้งคล้ายตัดไปยังช่วงเวลาหลังจากนั้นเป็นภาพของเหมืองในภูเขาที่รกร้างกันดารที่นี่เป็นสถานที่ห่างไกลจากแสงสีมักจะมีสัตว์อสูรปรากฏตัวอยู่เป็นประจำพนักงานส่งสินค้าธรรมดาไม่ยินดีมาที่นี่พวกมันจะมาก็ต่อเมื่อรวบรวมสินค้าที่ต้องนำส่งได้เป็นจำนวนมากและว่าจ้างยอดฝีมือผู้บำเพ็ญตนมาทำการคุ้มครองด้วยราคาสูงลิ่วจากนั้นจึงจะนำพัสดุมาส่งเป็นครั้งคราว ไม่ต้องเอ่ยถึงว่าใช้เวลานานเพียงใดเฉพาะค่าว่าจ้างผู้บำเพ็ญตนมาคุ้มกันก็เป็นจำนวนเงินอันน่าตระหนกแล้วส่งผลให้ค่าธรรมเนียมการจัดส่งสินค้าสูงลิบลิ่วไปด้วยสินค้าธรรมดาทั่วไปบางรายการนั้นราคาค่าจัดส่งยังสูงกว่าราคาค่าสินค้าเองเสียอีก ทันใดนั้นดวงตาผลึกสีดวงบนกระบี่บินกวาดสำรวจรอบด้านอย่างปราดเปรียวจากนั้นบินวนไปยังพื้นที่พักอาศัยด้านข้างเหมืองลูกค้าที่สั่งซื้อเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรก็ได้รับการแจ้งเตือนจากศูนย์กลางการขนส่งเปิดประตูเดินออกมาจากบ้านทันทีกระบี่บินลอยลงมาหยุดลงตรงหน้าคนผู้นั้นอย่างเงียบเชียบช่องใส่สินค้าเปิดออกเองเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรเครื่องหนึ่งโผล่ออกมาโดยอัตโนมัติผู้ซื้อทั้งประหลาดใจทั้งยินดีแทบทนรอไม่ไหวที่จะแกะกล่องบรรจุภัณฑ์นำเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรออกมาสวมลงที่ข้างหู ใบหน้าเผยความพึงพอใจอย่างที่สุด แม้จะทราบดีว่านี่เป็นเพียงโฆษณา แต่ภาพโฆษณาชุดนี้ก็ยังทำให้บรรดาผู้สื่อข่าวรู้สึกตื่นเต้นไปด้วย เริ่มวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างออกรส การซื้อของออนไลน์ไม่ใช่เรื่องใหม่ในสหพันธ์ซิงเหยา อย่างไรก็ตาม ดาวเคราะห์กำเนิดสวรรค์มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล เต็มไปด้วยสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย หลายเมืองตั้งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สับสนมาก ไม่เพียงแต่บนพื้นดิน มีเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้า ใต้ดินยังมีตลาดผีใต้ดินที่ลึกลงไปหลายสิบระดับชั้น สลับซับซ้อน ราวกับลังมด ปัจจัยเหล่านี้ก่อให้เกิดปัญหามากมายกับธุรกิจขนส่ง ส่งผลให้บริการจัดส่งถึงบ้านมีราคาสูงตามไปด้วย บ่อยครั้งที่ผู้จัดส่งมีหน้าที่เพียงจัดส่งสินค้าไปยังจุดรับสินค้าที่กำหนดไว้ และผู้ซื้อจะต้องบุกบันออกจากบ้านเพื่อไปรับสินค้าด้วยตัวเอง สถานการณ์เช่นนี้ยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีกในทุ่งร้างใหญ่ ทุ่งร้างใหญ่มีพื้นที่กว้างใหญ่ แต่ประชากรเบาบาง ต้องเผชิญกับการรุกรานของสัตว์อสูรอยู่เนืองๆ ปกติแล้วกระสวยบินขนส่งและขบวนสินค้าทั่วไปไม่กล้าบินข้ามพื้นที่มรณะแห่งนี้ จำนวนรถไฟผลึกวิเศษที่เข้าไปในทุ่งร้างใหญ่ก็มีจำกัด ความสามารถในการขนส่งสินค้าไม่เพียงพอมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เมืองที่อยู่ห่างไกล ค่ายทหารแนวหน้า หรือเมืองใหญ่ที่เพิ่งจะพัฒนาได้ไม่นานบางแห่ง การที่จะสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ แล้วต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการขนส่ง แพงกว่าราคาสินค้าไม่ใช่เรื่องแปลก มีหนำซ้ำแม้ว่าจะจ่ายเงินไปแล้ว ก็ยังต้องรอคอยสินค้าอีกไม่น้อยกว่า สิบ วันครึ่งเดือน ปะเหมาะเคราะห์ร้าย อาจต้องรอกันเป็นเดือนก็มี หากสามารถใช้กระบี่บินควบคุมระยะไกลทำการส่งสินค้าด่วน ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการบาดเจ็บล้มตายจากการขนส่ง ค่าใช้จ่ายจะลดต่ำลงมาก ทั้งยังสามารถรับประกันการส่งสินค้าที่ฉับไวและตรงเวลา สำหรับทางตอนใต้ของสหพันธ์อาจยังเป็นที่กังขาในประสิทธิภาพของระบบการขนส่งใหม่นี้ แต่สำหรับในทุ่งร้างใหญ่รับรองได้ว่าต้องไร้ผู้เทียบเทียมอย่างแน่นอนนักข่าวที่มีความคิดปราดเปรียวสักหน่อย พลันมองเห็นโอกาสทางการค้าขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในระบบขนส่งใหม่นี้ทันที ปูฉานเฟิงพอกล่าวจบก็รอบสังเกตปฏิกิริยาที่ด้านล่างเวที พอเห็นความกระตือรือร้นสนใจของบรรดานักข่าวและผู้รับฟังการแถลงข่าว ต้องรอบระบายลมหายใจยาวอย่างโล่งอก ในบรรดาสำนักกระบี่เลื่องชื่อทั้งหมดของสหพันธ์สิงเหยากระบี่บินที่สำนักกระบี่พาจันทาหลอมสร้างขึ้น ไม่ได้รวดเร็วที่สุด ไม่ได้ทรงพลังมากที่สุด ทั้งไม่ได้มีทักษะวิชากระบี่ที่อัศจรรย์พันลึกที่สุด หนึ่งเดียวที่พอจะเชิดหน้าชูตาได้บ้าง ก็คือข้อได้เปรียบในด้านวิทยาการควบคุมระยะไกลและกระบี่บินไร้ผู้ควบคุม ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่สำนักกระบี่พาจันทามีความสามารถอันเลิศล้ำในการหลอมสร้างดวงตาผลึกคุณภาพสูงนั่นเองหลายปีมานี้ระหว่างสำนักกระบี่ขนาดใหญ่ของสหพันธ์เกิดการประชันขันแข่งการผลิตอาวุธวิเศษอย่างดุเดือดหลายสำนักได้ทุ่มเงินลงทุนจำนวนมหาศาลเพื่อพัฒนาค่ายกลขับเคลื่อนพลังสูงและค่ายกลโจมตีแบบใหม่ๆส่งผลให้ระดับความเร็วและพลังทำลายล้างของกระบี่บินรุ่นใหม่ๆเพิ่มสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด เรื่องนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อค่ายสำนักที่หลอมสร้างอาวุธวิเศษป้องกันอย่างเช่นสำนักเกราะทองหรือสำนักอื่นๆแม้กระทั่งสำนักกระบี่ที่มีความรู้ด้านวิทยาการไม่เพียงพอเช่นสำนักกระบี่พาจันทายังพลอยได้รับผลกระทบไปด้วยตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่ต่างกัน หากให้พวกมันกระโจนเข้าร่วมการแข่งขันด้วยเพียงค่าใช้จ่ายเบื้องต้นก็เป็นจำนวนเงินมหาศาลจนน่าหวั่นใจอย่าว่าแต่ไม่สามารถรับประกันผลตอบแทนใดๆแต่หากไม่เข้าร่วมวิทยาการของพวกมันก็มีแต่จะล้าหลังมากขึ้นเรื่อยๆต่อไปจะไม่มีผู้ใดซื้อกระบี่บินของพวกมันแม้แต่ทหารยามในเมืองอันห่างไกลยังไม่อยากจะซื้อภายใต้สภาวะเช่นนี้สำนักกระบี่พาจันทาเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเฉียบขาดโดยพยายามนำข้อได้เปรียบในด้านกระบี่บินควบคุมระยะไกลและกระบี่บินไร้คนควบคุมของตนมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่บุกสู่อุตสาหกรรมการขนส่งสร้างเป็นเครือข่ายการขนส่งด้วยกระบี่บินหลังจากรอบดำเนินการอย่างลับๆเป็นเวลาหลายปีในที่สุดเครือข่ายกระบี่บินขนส่งก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแต่แล้วพวกมันก็พบข้อบกพร่องหลายประการเช่นกันประการแรกกระบี่บินมีความสามารถในการบรรทุกสินค้าได้ไม่มากนักไม่ว่าจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรก็เป็นไปไม่ได้ที่จะขนส่งสินค้าขนาดใหญ่โตหรือมีน้ำหนักเป็นตันโดยรูปแบบเช่นนี้ถูกกำหนดให้ขนส่งได้เฉพาะสินค้าขนาดเล็กน้ำหนักเบาและมีมูลค่าสูงเท่านั้น ประการที่สองคือปัญหาเรื่องความเสถียรพวกมันพบว่ากระบี่บินควบคุมระยะไกลและกระบี่บินไร้คนควบคุมยังคงขาดความสามารถอยู่บ้างหลังจากที่เดินทางออกไปไม่กี่กิโลเมตรจะต้องใช้ให้เซียนกระบี่เชื่อมต่อสัญญาณผ่านทางเครือข่ายวิญญาณเพื่อช่วยควบคุมกระบี่บินซึ่งกระบี่บินที่ควบคุมระยะไกลผ่านทางเครือข่ายวิญญาณจะอย่างไรมีความล่าช้าอยู่บ้างนี่หมายความว่ากระบี่บินของพวกมันไม่เหมาะสำหรับการขนส่งสินค้าที่มีมูลค่าสูง ไม่เช่นนั้นหากใช้กระบี่บินเพื่อขนส่งสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินมูลค่าหลายร้อยล้านแล้วกระบี่บินควบคุมระยะไกลหรือกระบี่บินไร้คนควบคุมเกิดสูญเสียการควบคุมกลางทางจะเกิดอะไรขึ้นหรือหากร้ายแรงกว่านั้นกระบี่บินอาจสูญหายไปผู้ใดจะรับผิดชอบได้ ประการที่สามคือในสหพันธ์มีค่ายสำนักมากมายที่ถนัดในด้านการขนส่งขนาดเบาและขึ้นชื่อว่ารวดเร็วปานสายลมอยู่แล้วขุมกำลังเหล่านี้ถือครองกิจการขนส่งด่วนนับไม่ถ้วนพรรคท่องลมสำนักวายุเหินนิกายวายุคำรามพรรคบรรลุกระจ่างหรือที่รู้จักกันในนามสามสายลมหนึ่งบรรลุเพียงค่ายสำนักใหญ่ทั้งสี่นี้ก็ครอบครองตลาดขนส่งด่วนมากกว่าเก้าส่วนหากสำนักกระบี่พาจันทาคิดแข่งขันกับพวกมัน จะกลายเป็นการต่อสู้ประจันบานอาบโลหิตการสูญเสียมากเกินไปโดยที่อาจจะแทบไม่ได้อะไรกลับมาดังนั้นแม้ว่าเครือข่ายกระบี่บินขนส่งจะพร้อมใช้งานแต่แรกทว่าการขนส่งสินค้าในช่วงแรกซึ่งจะเป็นผลงานสร้างชื่อให้แก่พวกมันสมควรทำอย่างไรกลับเป็นเรื่องปวดเสียนเวียนกราวสำหรับชาวสำนักกระบี่พาจันทาทั้งเบื้องสูงเบื้องต่ำแน่นอนว่าพวกมันสามารถขนส่งฟืนไฟข้าวสารน้ำมันและเกลือเหล่าสินค้าพื้นฐานในชีวิตประจำวันแต่เมื่อเป็นเช่นนี้ไม่ต้องเอ่ยถึงว่าจะได้ผลกำไรมากน้อยสักเท่าใดแต่ภาพลักษณ์ของสำนักจะได้รับความเสียหายอย่างสมบูรณ์ต่อไปหากคิดก้าวขึ้นสู่ตลาดระดับบนจะทำอย่างไรกันดังนั้นสินค้าชิ้นแรกในอุดมคติของสำนักกระบี่พาจันทาหนึ่งนั้นจะต้องไม่มีมูลค่าสูงเกินไปไม่ใหญ่เกินไปเต็มไปด้วยความก้าวล้ำทางนวัตกรรมมีข้อได้เปรียบทางวิทยาการและเป็นที่นิยมให้ความรู้สึกของความเรียบหรูและสามารถทิ้งความประทับใจให้แก่ผู้คน มีแต่ขนส่งสินค้าดังที่ว่ามานี้เท่านั้นจึงจะสามารถใช้ประโยชน์จากเครือข่ายกระบี่บินขนส่งได้อย่างเต็มที่สินค้าเช่นนี้หาพบได้ยากเย็นถึงเพียงไหนย่อมเป็นที่คาดคำนวณได้ในยามที่พวกมันกำลังกรัดกุมกังวลจนกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่นี้เองซางเทียนหลิงก็อาศัยเส้นสายสืบเสาะมาถึงสำนักของพวกมันเองการปรากฏตัวของเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรเปรียบเสมือนคนกำลังง่วงเหงาหาวนอนพลันมีหมอนหนุนแสนสบายสอดเข้ามารองรับศีรษะพอดีพวกมันเติมเต็มซึ่งกันและกันได้อย่างสมบูรณ์อาวุธวิเศษที่หลีเหยารังสรรค์ขึ้นชิ้นนี้ไม่เพียงแต่ตรงตามข้อกำหนดทั้งหมดที่สำนักกระบี่พาจันทราต้องการแต่สิ่งที่ทำให้พวกมันต้องประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือกลุ่มตลาดเป้าหมายของทั้งสองฝ่ายแทบจะเหมือนกันพอดีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรรุ่นเริ่มต้นสำหรับมือใหม่คือคนธรรมดาที่ทำงานและอาศัยอยู่ในเหมืองในค่ายทหารแนวหน้าและในเมืองใหม่ที่เพิ่งได้รับการพัฒนาเราคนที่ต้องออกปฏิบัติการในทุ่งร้างใหญ่อยู่เป็นประจำ คนเหล่านี้ก็เป็นลูกค้าเป้าหมายของเครือข่ายกระบี่บินขนส่งด้วยเช่นกัน จุดบริการขนส่งย่อยของสำนักกระบี่พาจันทากระจายตัวอยู่ทั่วทุ่งร้างใหญ่ ตระเตรียมเข้าครอบครองตลาดขนส่งของทุ่งร้างใหญ่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในคราวเดียว ก่อนที่จะกรีธาทัพไปยังตอนใต้ของสหพันธ์ ซึ่งเป็นพื้นที่หลักของประเทศ และสำหรับสำนักขุนเขาทะเลที่ต้องกลัดกุ้มกังวลกับเครือข่ายการขายเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรมาโดยตลอดเช่นกัน การปรากฏตัวของสำนักกระบี่พาจันทาไม่ต้องสงสัยเลยว่าช่วยแก้ปัญหาใหญ่เร่งด่วนให้แก่พวกมันพอดีเช่นกัน ทั้งสองฝ่ายเมื่อจับเข่าคุยกันก็ประดุจเติมเชื้อฟืนลงไปในกองไฟ ต่างฝ่ายต่างประทุขึ้นทันทีด้วยความเร่าร้อนที่รอคอยมานาน ไม่มีผู้ใดสามารถหยุดยั้งได้นั่นจึงเป็นที่มาของงานแถลงข่าวที่สร้างความประหลาดใจครั้งใหญ่ในวันนี้ นี่ ฉลามจอมเขมือบโฉกวนอี้ เหงื่อเย็นไหลท่วมแผ่นหลัง แม้ว่ามันจะไม่ร่วงรู้ที่มาที่ไปทั้งหมด แต่ในฐานะผู้บำเพ็ญตนประเภทบริหารจัดการอันทรงพลัง ก็สามารถเข้าใจได้ทันทีว่าการรวมตัวกันของเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรและเครือข่ายกระบี่บินขนส่งหมายถึงสิ่งใดมันสู้อุตส่าห์ลงทุนด้วยเงินจำนวนมหาศาลถึงเพียงนี้ ยินยอมใช้รูปแบบที่เรียกได้ว่าเข็นฆ่าศัตรู หนึ่งพัน ตนเอง สูญเสีย แปดร้อย เข้าจัดการกับสำนักขุนเขาทะเล ครอบงำตัวแทนจำหน่ายจำนวนมาก ผูกขาดช่องทางการขายแบบเดิมทั้งหมด แต่อีกฝ่ายกลับใช้กระบี่บินเล็กๆ บินข้ามไปอย่างง่ายดายถึงยามนี้ไม่มีสิ่งใดจะมาหยุดยั้งการระเบิดของเครื่องตรวจจับสัตว์อสูรได้อีกแล้ว ประมุขน้อย นับตั้งแต่งานแถลงข่าวของสำนักขุนเขาทะเล เมื่อดาบอสูรเพิงหาย ปู่ฉานเฟิง กับพวกปรากฏตัวขึ้น ราคาหุ้นของพรรคปราณเหิน เราก็ร่วงลงไม่หยุด ซึ่งผิดปกติมาก ผู้ช่วยส่วนตัวกระซิบเสียงสั่น โฉกวนอีร่างสายงนเงน กระแทกนั่งลงยังอ่อนแรง สองหมัดบัดเดียวกำแน่น บัดเดียวคายออก ไม่อาจกล่าววาจาได้เป็นเวลานาน